สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นไงคะชั่วโมงที่แล้วเราเรียน ภาษาไทยสนุกไหมคะ เล่น อักษรบันได นะคะแนวนอนแนวตั้ง หัดฝึกนะคะเนี่ยนักเรียนจะได้รู้จักคิดรู้จักคำเยอะๆนะคะวันนี้เราจะมาอ่านต่อ นะคะคุณครูก็เอามาจากในหนังสือเนี่ยนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำจะมีอยู่5คำนะคะคุณครูก็เขียน ตัวใหญ่ๆให้เห็นชัดๆนะคะอ่านตามคุณครูนะคะ ยึด สะกดว่า ยออึดอยึด อีกครั้งหนึ่งนะคะยึด สะกดว่า ยออึดอยึด อันนี้ มีตัวสะกดดอเด็กก็อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ เนี่ยจำให้จำตรงตัวสะกดตัวหลังให้นะเราก็จะจำได้ว่าอยู่มาตราไหนนะคะนอกจากมีตัวแปลกๆนะคะ ต่อไปนึก สะกดว่า นออึกอนึก นึก สะกดว่า นออึกอนึก กอไก่สะกด มาตราแม่กกนะคะ ต่อไปอึง สะกดว่า ออึงออึงไม่เอกอึง อึงสะกดว่า ออึงออึงไม่เอกอึง นะก็คืออึงอ่างนะคะ อันนี้สะกดด้วยงองู มาตราแม่ กงนะคะแม่กงต่อไปหมึก สะกดว่า หอมออึกอหมึก หมึก สะกดว่า หอมออึกอหมึก อันนี้พยัญชนะต้น2ตัวเห็นไหมคะสระอึอยู่ตรงพยัญชนะต้นตัวที่2อันนี้สะกดด้วยกอไก่มาตราแม่กกนะคะแม่กกต่อไปครึ่ง กระดกลิ้นนะคะรอเรือครึ่ง สะกดว่า คอรออึงอครึงไม่เอกครึ่ง ครึ่ง สะกดว่า คอรออึงอครึงไม่เอกครึ่ง อันนี้ก็พยัญชนะต้น2ตัวเหมือนกันเขียนสระอึตรงพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะอันนี้สะกดด้วยงองูก็คือแม่ กงนะคะอันนี้นักเรียน ในหน้าเดียวกันมาดูอีก ข้อหนึ่งนะคะมันสี่เหลี่ยมตอนล่างนะคะเขาจะเขียนเป็นคำมาคุณครูก็จะเขียน กระจายออกนะคะเป็นรูปตัวสะกดนะคะ ดูคำแรกเลยลึกลออึกอลึก ลึกลออึกอลึก นะคะลึกก็คือความลึก น้ำนี่ลึกเท่าไหร่นะคะ หลุมนี้ลึกเท่าไหร่ สะกดด้วยกอไก่ อันนี้พยัญชนะต้นตัวเดียวเห็นไหมคะเขียนสระอึไว้ตรงพยัญชนะต้นสะกดด้วยกอไก่ก็แม่กก นะคะต่อไปคึก คออึกอคึก คึก คออึกอคึกคึกคัก ตื่นเต้นนะคะอันนี้ แม่กกนะคะต่อไปถึง ทออึงอถึง ถึง ทออึงอถึง สะกดด้วยงองูก็คือแม่กงนะคะ มึนมึนศีรษะมึนเวียน งงเนี่ยนะคะ มออึนอมึน มึน มออึนอมึน นอหนูอยู่ในมาตราแม่กลนะคะต่อไปบึ้ง บออึงอบึง บึง บออึงอบึง สะกดด้วยงองูแม่กงนะคะบึงก็คือ เป็นบ่อแล้วก็มีน้ำนะคะบึงนี่จะกว้างหน่อย นะคะ ต่อไป คึก คออึกอคึก อันนี้ กอไก่สะกดก็ แม่กกนะคะ อึด ออึดออึด อึด ออึดออึด อึดอัดใส่เสื้อคับคับอากาศร้อนก็อึดอัดนะคะ หายใจแทบไม่ออกเนี้ยอึด หรือแข่งกีฬา อึด วิ่งทนเนี้ยนะคะวิ่งแข่งกัน ทึบ ทออึบอทึบ ทึบ ทออึบอทึบ ทึบมัน ที่มืดๆหน่อยๆนะคะทึบมองไม่เห็นแสงสว่างอันนี้จะกดด้วยใบไม้ แม่กบนะคะ อันนี้มีวรรณยุกต์นะคะ นี่ นึ่ง นออึงอหนึ่งไม่เอกนึ่ง นึ่ง นออึงอนึ่งไม่เอกนึ่ง เช่นนึ่งปลาเมื่อกี้เนี้ยนะคะปลานึ่งนึ่งให้อาหารสุก พึง พออึงอผึงไม่เอกผึ่ง ผึ่งพออึงอผึงไม่เอกผึ่งนะคะเช่นผ้า เปียกหมาดๆก็เอาไปผึ่งแดดตากแดดนะคะ พึ่ง พออึงอพึงไม่เอกพึ่ง พึ่ง พออึงอพึงไม่เอกพึ่ง พึ่งคำนี้ใช้พอพานก็คือพึ่งพา นะคะถ้าสะกดด้วยผอพึ่ง พยัญชนะต้นผอพึ่งตรงนี้เป็นไม้โทก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะที่ดุมากมีเหล็กในต่อยเจ็บ ขึ้น ขออึนอขืนไม่โทขึ้น ขึ้นขออึนอขืนไม่โทขึ้นขึ้นบันไดขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะ ยากไหม คำใน หนังสือเนี่ยนะคะมีเยอะนะคะต่อไปนักเรียนเปิดไปหน้า66หน้า66ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำให้ถูกต้องนะคะโดยมีรูป ปนกับ วรรณยุกต์ปนกับ พยัญชนะนะคะ ดูรูปแรกเลยรูปเด็กกำลังคลานก็คือตัวดอเด็กนะคะ เขาให้สระอึมาให้กอไก่มาผสมเข้าไปอ่านว่า ดึกดออึกอดึกนะคะเขียนอย่างนี้นะ เขียนให้ถูกนะคะ นี่ ต่อไปภาพที่สองเป็นจาน ก็จอจานนะคะสระอึงองู ก็อ่านว่าจออึงอจึงนะคะยากไหม เห็นไหมเล่นตัวอักษรสนุกสนานเลย ภาพที่สามเป็นรูปโซ่ใช่ไหม เขาให้สระอึมามอม้ามาก็ซออึมอซึม นี่เขียนแบบนี้นะคะชอช้างหัวกลมๆถ้าซอโซ่หัวแตกนะ นี่ ต่อไป รูปตัวหอน นกฮูกก็คือตัวหอนกฮูกเห็นนะคะ สระอึให้มาดอเด็กให้มาก็ฮึดฮออึดอฮึด นะคะ เขียนนะสวยๆนะ เด็กๆเขียนสวยๆนะจ๊ะ ต่อไปรูปโซ่อีกเหมือนกัน ให้สระอึไม่โทแล้วก็งองู ก็สะกดว่าซออึงอซึงไม่โทซึ้ง นี่ ดูหนังดูละครซึ้งมากบางทีตัวละครร้องไห้ก็ร้องไห้ตามนะคะ ซึ้ง <laughs> ลึกซึ้ง ต่อไปก็ให้รูปพานมา แต่ละอึไม่โท ไม่เอกนะคะโทษทีแล้วก็บอใบไม้ ก็สะกดว่าพออึบอพึมไม่เอกพึม นะคะเขียนแบบนี้ ต่อไปอีกข้อหนึ่ง ให้นักเรียนคัด ตามเส้นประเห็นนะคะมีอยู่แค่4คำคัดสวยๆนะคะให้ตรงเส้นประ ต่อไปข้อสุดท้ายเขาบอกให้นักเรียนเนี่ยสรุปความรู้เรื่องสระอึ สรุปความรู้เรื่องสระอึเขาบอกว่าสระเป็นสระเสียง สั้นนะคะสระอึ เขียนไว้ ข้างบนพยัญชนะต้นเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูเฉลยให้หมดแล้วเพราะนั้นอยู่ที่ตัวนักเรียนและพยายามเขียนให้สวยๆนะคะ เพราะนั้นชั่วโมงนี้คุณครูขอจบวิชาภาษาไทยเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ